ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมไม่มีความสงสัยอย่างนี้ว่า เพราะอะไรมี อะไรจึงมีหนอ เพราะอะไรเกิดขึ้น อะไรจึงเกิดขึ้น เพราะอะไรมี นามรูปจึงมี เพราะอะไรมี สลายตนะจึงมี เพราะอะไรมี ผัสสะจึงมี เพราะอะไรมี เวทนาจึงมี เพราะอะไรมี ตัณหาจึงมี เพราะอะไรมี อุปทานจึงมี เพราะอะไรมี ภพจึงมี เพราะอะไรมี ชาติจึงมี เพราะอะไรมี ชรามรณะจึงมี ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย โดยที่แท้ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้ โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นว่า เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะวิญญาณมี นามรูปจึงมี เพราะนามรูปมี สลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะมี ผัสสะจึงมี เพราะผัสสะมี เวทนาจึงมี เพราะเวทนามี ตัณหาจึงมี เพราะตัณหามี อุปทานจึงมี เพราะอุปทานมี ภพจึงมี เพราะภพมี ชาติจึงมี เพราะชาติมี ชรามรณะจึงมี ดังนี้ อริยสาวกนั้น ย่อมรู้ประจักษ์อย่างนี้ว่า โลกนี้ย่อมเกิดขึ้น ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้